สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำไก่สะเต๊ะ ไปดูเลยว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง วันนี้ก็จะใช้ผงสำเร็จรูปแบบนี้หมักไก่ ก็มีไก่ ส่วนน้ำจิ้มก็จะมี กะทิ ถั่วลิสง น้ำตาล น้ำส้ม แตงกวา พริก หยวกหรือพับพริกาหอม ก็จะทำเป็นน้ำบะจ่าง เกลือ นี้เป็นไม้ไว้เสียบก่อนที่เราจะใช้ แล้วก็แช่น้ำไว้ก่อนเขาจะได้ไม่ฝืดเวลาเราเสียบ ไก่1.5 กิโล กระมังเอาไว้หมัก เดี๋ยวไปล้างไก่กันก่อนจ้า เขาจะได้เสียบง่ายถ้าหั่นแบบนี้ เลย2 ซอง ก็เทกะทิลงไปครึ่งกระป๋อง เมนูนี้ทำกินบ่อย คนหมักให้เข้ากัน ใส่ถุงมือด้วยไม่งั้น ผงเคอรี่จะ ติดมือเหลือง หมักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งก็ได้ ถ้าหมักข้ามคืนยิ่งดี ถ้าหมักนานยิ่งอร่อย หมักไก่ไว้แล้วมาทำน้ำบะจ่างกันเลย ใช้น้ำ250 ml น้ำตาล3ช้อนโต๊ะ เกลือ1ช้อนชาครึ่ง น้ำส้ม50 ml ใส่ลงไป ก็จะต้มให้เขาเดือดให้ทุกอย่างละลาย ได้ที่แล้วปิดเตาเลย รอให้เขาเย็น ผักนี้ก็ล้างไว้แล้ว เดี๋ยวมาหั่นกันเลย หั่นสี่เหลี่ยมลูกเต๋า น้ำที่ต้มไว้เมื่อกี้ เราก็เอามาเทใส่ผัก เพราะเขาเย็นแล้ว น้ำไม่ท่วมผัก เดี๋ยวเทใส่ถ้วยดีกว่า นี่แหละเขาเรียกน้ำประจาก กินไม่หมดเราค่อยใส่โถไว้ เอาจานปิดไว้ก่อน เดี๋ยวมาทำน้ำจิ้มต่อ ถั่วลิสง ถั่วลิสง ปั่นเสร็จแล้ว เปิดเตา ใช้กะทิ น้ำลงไปนิดหน่อย ใส่ถั่วลิสงเลย น้ำตาลปี๊บ เอาใส่ลงไป เติมผงเคอรี่ไปด้วยให้มีสีสัน น่าจิ้ม เติมคนอร์ไทยไปหนึ่งก้อน ใส่ผงเคอรี่ไปแล้วรีบคนเพราะว่าเขาจะเป็นก้อน น้ำจิ้มจืดไปนิดนึงก็ใส่เกลือ ปิดเตาเลย 1 ชั่วโมงผ่านไปมาเสียบไก่กันเลย ถ้าเราหั่นยาวแบบนี้ เขาก็จะเสียบง่าย เสียบเราเอาไว้คนละข้างกัน ร่วง ไก่เสียบเสร็จแล้วมาทอดกันเลย ก็จะทอดทีเดียวให้หมดเลย ถ้ากินไม่หมดก็เก็บใส่ตู้แช่แข็งไว้ เติมน้ำมันนิดหน่อยพอ เอาไก่ใส่เลย ใส่สลับด้านอย่างนี้ มากลับด้านไก่กันเลย เขาก็จะไหม้เร็ว เราก็ใช้ไฟอ่อนๆค่อยๆย่างไป ไม่ถนัด ไก่สะเต๊ะเสร็จแล้ว หน้าตาน่ากินมาก จานเสร็จแล้วสวยงามมาก มากินไก่สะเต๊ะกันเลย ทำเสร็จแล้ว กว่าจะได้กินใช้เวลานานมาก น้ำจิ้มถั่วลิสง อร่อย ทำเองก็ต้องอร่อย แต่ว่าผงสำเร็จรูปของเขาอร่อยอยู่แล้ว ไม่ต้องเติมอะไรเลย ทีแรกหนูวิว่าจะทำแค่โลเดียว แล้วคราวนี้ ดูแล้วเหมือนมันน้อย แล้วใช้เวลาทำนาน ก็เลยทำหมดเลยโลครึ่ง ใช้ผงไป 3 ซอง น้ำกะทิครึ่งกระป๋อง ที่เหลืออีกครึ่งกระป๋องก็เอาไปทำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็ใช้ถั่วลิสงกระป๋องหนึ่ง แล้วก็น้ำบะจากหรือเปล่า พี่ก็เรียกไม่ถูกนะ มีเกลือ น้ำส้ม น้ำตาล แค่นั้นแหละ เอาไปตั้งไฟคนๆให้เขาเดือด ส่วนผสมละลาย รอให้เย็นแล้วก็เทใส่แตงกวา หอม พาปริกา แต่ถ้าคนไทยชอบพริกเผ็ดๆก็ใส่พริกได้ แต่หอมแดงก็เผ็ดแล้วค่ะ อาหารเย็น พ่อบ้านกับลูกไม่อยู่บ้าน ไปทำงานกัน ก็เลยกินคนเดียว แต่ทำไว้ให้เขาแล้วล่ะ บ๊ายบายค่ะ